สวัสดีทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ GREAT to Talk ใน อี พี ที่ หกสิบสาม ครับ กับผม Great อภิชิตฮะ ในวันนี้นะครับ อยากจะมาเล่าขั้นตอนนะครับ ที่ อัพสกิล การค้นพบกันต่อนะครับ จาก อี พี ที่แล้วนะครับ ที่เรา เอ่อ รู้เรื่องกฎสี่ข้อนะครับ ที่ช่วยให้เรามีทักษะนะครับ หรือว่ามี skill ในการค้นพบมากขึ้นนะครับ วันนี้จะเป็นเรื่องของขั้นตอนนะครับ ว่ามันจะมีขั้นตอนอะไรบ้างนะครับ ที่ช่วยให้เราเนี่ยค้นพบสิ่งต่างๆมากกว่าคนอื่นนะครับ หรือว่าเก่งขึ้นนั่นเองนะครับ มีอยู่สี่ขั้นตอนด้วยกันนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ คือให้ความสนใจนะครับ อันนี้ก็จะลิงก์กับกฎสี่ข้อนะครับ กฎข้อแรกเนี่ยคือเรื่องของความสนใจใคร่รู้นะครับ ดังนั้นเนี่ยขั้นตอนแรกเนี่ยก็คือต้องให้ความสนใจนะครับ เขาบอกว่าเวลาเจอคนที่ชอบนะครับ หรือว่าอยู่กับคนที่รักเนี่ยเราย่อมสังเกตอีกฝ่ายอย่างถี่ถ้วนนะครับ เพราะว่าเราเนี่ยสนใจในตัวเขาถูกไหมฮะ ในทางกลับกันนะครับ หากไม่สนใจข้อมูลต่างๆเนี่ยข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยก็ไม่ไหลเข้ามาสู่สายตาเรานั่นเองนะครับ สายตาเราเนี่ยก็มองไม่เห็นอะไรทั้งสิ้นนะครับ เมื่อเราไม่สนใจมันนะครับ ดังนั้นขั้นตอนแรกนะครับ สิ่งที่ต้องฝึกฝนเลยเนี่ยก็คือให้มันสนใจอ่านหนังสือพิมพ์นะครับ ดูข่าวทางอินเทอร์เน็ต หรือว่าโทรทัศน์นะครับ เพื่อเพิ่มลิ้นชักความสนใจนะครับ จากนั้นเนี่ยลองขบคิดนะครับ ว่าจะเชื่อมสิ่งที่สนใจอยู่ก่อนแล้ว ประสบการณ์ที่ไม่เคยพบ และหัวข้ออื่นๆที่คิดว่าสนใจเข้าด้วยกันแบบไหนอย่างไรได้บ้างนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้ความสนใจก่อนนะครับ จะเป็นการให้ความสนใจในเรื่องใดก็ได้นะครับ วิธีใดก็ได้ก็แล้วแต่ที่ถนัดนะครับ แต่ก่อนอื่นต้องให้ความสนใจเป็นขั้นตอนแรกนะครับ ถัดมานะครับ ขั้นตอนที่สอง เมื่อให้ความสนใจแล้วนะครับ ก็ให้ตั้งคำถามครับ เมื่อมีความสนใจหลากหลายหัวข้อนะครับ ก็ถึงเวลานะครับที่ฝึกตั้งคำถามกับมันนะครับ เช่น ทำไมมันถึงเป็นแบบนั้นล่ะนะครับ มันน่าจะมีเหตุผลอะไรสักอย่างที่ทำให้มันเป็นแบบนั้นเป็นต้นนะครับ เขายกตัวอย่างนะครับ หลายบริษัทเนี่ยเริ่มหันมาทำธุรกิจดูแลผู้สูงอายุนะครับ แต่สุดท้ายธุรกิจโรงเรียนกวดวิชากลับสร้างเม็ดเงินได้สูงกว่า ทั้งๆที่มีเด็กเกิดใหม่น้อยลงนะครับ ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นนะครับ อันนี้ตัวอย่างแรกนะครับ ตัวอย่างที่สองในการตั้งคำถามนะครับทำไมสวนสัตว์ อีกที่หนึ่งนะครับถึงมีคนเข้าใช้บริการมากกว่าอีกสวนสัตว์หนึ่งนะครับ ทั้งๆที่ ดูขนาดตลาดแล้วเนี่ย สวนสัตว์หนึ่งเนี่ยน่าจะได้เปรียบมากกว่านะเป็นต้นนะครับเขาทิ้งท้ายนะครับขั้นตอนนี้นะครับให้ เรา ตั้งคำถามไม่ว่ากับเรื่องใดก็ตามนะครับเอาไว้ก่อนถัดมาพอตั้งคำถามแล้วนะครับขั้นตอนที่สามคือให้ตั้งสมมติฐานนะครับเมื่อมี การตั้งสมมติฐานเนี่ยจะทำให้การมองสิ่ง ที่อยู่รอบตัวเราเนี่ยจะชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับเขาแนะนำว่าหลังจากที่เราตั้งคำถามในขั้นตอนที่แล้วนะครับ ให้เราตั้งสมมติฐานตามมาเลยนะครับเช่น ปัจจุบันใน ญี่ปุ่นเนี่ยมีบริษัท เปิดให้บริการธุรกิจผู้สูงอายุนะครับเป็นจำนวนมากแต่ว่าราคาค่าบริการเนี่ยกลับถูกตีกรอบจากรัฐนะครับจึงไม่แปลกที่จะทำกำไรได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับส่วนสาเหตุที่ โรงเรียนกวดวิชาสร้างเม็ดเงินได้ดีกว่าเนี่ยเพราะมีผู้เปิดให้บริการน้อยนะครับขณะที่ค่าเรียนกวดวิชาเนี่ยกลับแพงขึ้นทุกปีนะครับ ส่วนในกรณีสวนสัตว์เมื่อกี้นะครับเป็นเพราะว่าสวนสัตว์อีกที่หนึ่งนะครับที่ดูจะมีความได้เปรียบน้อยกว่าเนี่ย เขาสร้างความประทับใจได้มากกว่าอีกสวนสัตว์หนึ่งนะครับ ผู้คนเนี่ยก็นิยมไปใช้บริการ อีกที่มากกว่าเป็นต้นนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างการตั้งสมมติฐานนะครับหลังจากที่เราตั้งคำถามมาแล้วนะครับแล้วก็ตั้งสมมติฐานว่า อืมมันน่าจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่านะนะครับและเขาก็ทิ้งท้ายนะครับเขาบอกว่าการตั้งสมมติฐานเนี่ย มันคือการเชื่อมโยงสิ่งใดสิ่งหนึ่งเข้าด้วยกันแล้วมองเห็นแนวโน้มหรือความเป็นไปได้บางอย่างนั่นเองนะครับถัดมาขั้นตอนสุดท้ายนะครับขั้นตอนที่สี่ให้ความสนใจแล้วนะครับตั้งคำถามแล้วตั้งสมมติฐานแล้วขั้นตอนที่สี่คือการตรวจสอบครับ เมื่อเราตั้งสมมติฐานแล้วนะครับก็ต้องมีการสังเกตและตรวจสอบเพื่อพิสูจน์ว่าสมมติฐานเราจริงหรือไม่นะครับ เรามาดูตัวอย่างธุรกิจผู้สูงอายุนะครับ เขาบอกว่าสถิติเกี่ยวกับตลาดธุรกิจ ดูแลผู้สูงอายุเนี่ยเป็นสิ่งที่สามารถตรวจสอบได้จากรายงานประจำไตรมาสนะครับส่วนกรณีของสวนสัตว์นะครับอาจจะใช้วิธีการเดินทางไปพิสูจน์ด้วยตัวเองหรือพูดข้อสันนิษฐานของตัวเองนะครับให้คนที่เคยไปมาแล้วเนี่ยฟังนะครับเพื่อเป็นการพิสูจน์นะครับว่าสมมติฐานที่เราตั้งไว้เนี่ย จากคำถามเนี่ยมันจริงหรือเปล่านะครับซึ่งข้อสันนิษฐานเนี่ยอาจจะไม่ถูกต้องกับความเป็นจริงเสมอไปนะครับแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยเมื่อเราได้ตั้งสมมติฐานแล้วเนี่ยก็ช่วยให้เรา มองสิ่งต่างๆนะครับ ที่เราอาจจะเห็นอยู่ประจำวันเนี่ยนะครับ มันแตกต่างไปจากเดิมนะครับ ซึ่งถ้าเราทำแบบนี้นะครับ ในสี่ขั้นตอนนี้บ่อยๆนะครับ จนเกิดเป็นทักษะนะครับ เกิดเป็น skill เนี่ย จะทำให้เราเนี่ยมองเห็นสิ่งต่างๆได้ดีขึ้นนะครับ มีทักษะในการค้นพบมากขึ้นนะครับ ไม่เพียงแต่ว่าเราเห็นแล้วเราก็ผ่านๆมันไปนะครับ หรือว่าลืมๆมันไป ให้เราหมั่นตั้งคำถามกับมันนะครับ ตั้งสมมติฐานกับมัน แล้วก็ลองไปตรวจสอบดูนะครับ เราก็จะมองเห็นสิ่งต่างๆมากขึ้นนั่นเองนะครับ และนี่ก็คือ สี่ ขั้นตอนนะครับ ที่ช่วยอัพสกิลการค้นพบนะครับ หรือว่ามองเห็นสิ่งต่างๆได้มากกว่าคนอื่นนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ อี พี หน้าครับ กับ GREAT to Talk สวัสดีครับ